สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่อีกเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่าวกบไปตกปลาที่บ่อเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ก็บ่ได้ไปนำค่ะ แกไปนาเนาะ แกก็ไปตก ปลาที่บ่อเจ้าของเด้อค่ะ สาวอยู่ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะปลานิลไซส์สวยๆเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ บ่ค่ะปลาโตงามเด้อค่ะ พี่น้อง สาวอยู่บ่ได้ไปนำเด้อค่ะ พี่น้องก็เลย มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งปลาไซส์สวยๆเด้อค่ะเผื่อเพิ่นอยาก ปลา ค่ะ เห็นเนื้อปลาค่ะ พี่น้องนี่ค่ะสวยๆค่ะ ใส่งามๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะปลานิลเด้อค่ะ ตกเหยื่อขีดตะโลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กะ บ่ได้ไปนำเด้อค่ะก็เลยแกไปนาสาวอยู่ก็อยู่บ้านเนาะ ค่ะสาวอยู่ก็ให้เบิ่งปลาสวยๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ใส่งามๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่ว่าจะเฮ็ดปลาราดพริกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ งามๆเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ยังบ่ทันตายเด้อค่ะ พี่น้อง
ไปทางเนี้ยกูอยากไป
ค่ะ สวยๆค่ะพี่น้อง ปลาใส่เดียวกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งกะสาวอยู่เด้อค่ะ ปลามีแต่ใส่งามๆเด้อค่ะ พี่น้องใส่เดียวกันเด้อค่ะ พี่น้อง มีอยู่เก้าโตเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่ก็จะเฮ็ดเมนูอาหารปลาราดพริกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะปลาสดๆเด้อค่ะ พี่น้องเขาไปตกเบ็ดอยู่บ่อเจ้าของเด้อค่ะ สาวอยู่บ่ได้ไปนาไปนำเด้อค่ะ พี่น้องเขาก็ ตกมาได้หลายตัวสาวอยู่เลยมาถ่ายแจกพี่แจกน้องเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ พี่น้องสวยๆค่ะ ได้เก้าตัวเด้อค่ะ พี่น้อง ประมาณ2 โลแล้วค่ะ พี่น้อง สาวอยู่จะไว้ เฮ็ดอาหาร แปรรูป ปลาราดพริกเด้อค่ะ หรือว่าต้มค่ะทอด แล้วก็จะทำปลาราดพริกค่ะ พี่น้อง ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งปลากับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อยากปลากับสาวอยู่บ่ค่ะค่ะ เลี้ยงไว้ก็ดีก็เด้อค่ะ เวลาบ่มีกับข้าวค่ะก็ไปตกมากินค่ะพี่น้อง เพื่ออยากปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นปีนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ไซส์เดียวกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องสวยๆเด้อค่ะปลานิลค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าโตค่ะ ค่ะพี่น้อง ปลานิลตัวสวยๆเด้อค่ะ กดเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวอยู่นำเด้อค่ะพี่น้อง เห็นปลางามๆแล้วอยากบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ ค่ะ สวยๆค่ะปลา สดๆเด้อค่ะเพิ่นตกเบ็ดไปบ่อมาค่ะ สาวอยู่บ่ได้ไปนำเด้อค่ะ สาวอยู่อยู่บ้านค่ะก็บ่ได้เอากล้องไปเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายปลางามๆแจกพี่แจกน้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณ2 โลนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ